สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ Pupe Signature ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะปูเป้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะซึ่งทานแล้วทำให้ ริ้วรอยหรือผิวพรรณเราสดใสขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ของปูเป้นะก็จะเป็นคลิปที่นอกเรื่องจากที่ปูเป้ทำอย่างอื่นอีกแล้วนะจริงๆแล้วปูเป้อ่ะอยากประเด็นของปูเป้เลยก็คืออยากจะหาสิ่งดีๆอ่ะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆนะคะที่ปูเป้ได้ลองแล้ว ดีกับตัวเองนะคะแล้วก็เห็นผลมาแล้วมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังกันนะคะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบปูเป้และเป็นกำลังใจให้ปูเป้มาตลอด ก็ขอขอบขอบคุณมากนะคะ ซึ่งทำให้ปูเป้นั้นมีกำลังใจขึ้นมาเยอะเลยนะคะแต่สำหรับใครที่ไม่ชอบแล้วก็มาคอมเมนต์ว่าปูเป้ปูเป้ก็ไม่ ไม่ไม่ได้คิดมากอะไรนะก็แต่ละคนนั้นนะคะมีสิทธิ์มีเสียงที่จะแสดงความคิดเห็นนะปูเป้ไม่ได้เป็นคนที่คิดมากอะไรมากมายแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยนอยกับสิ่งแวดล้อมสักเท่าไหร่อะค่ะก็คือคนเราคิดต่างได้เสมอปูเป้เข้าใจนะ มาค่ะสำหรับคลิปนี้ปูเป้จะมาหยิบยกคอลลาเจนตัวหนึ่งนะคะที่ปูเป้ทานแล้วอะยังไม่ทันได้ ยังไม่ทันได้หมดซองเลยอะมันเห็นผลมากเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ก่อนหน้านี้ปูเป้อะได้ทานคอลลาเจนในเซเว่นอีเลฟเว่นในราคาแปดสิบเก้าบาทมาประมาณสักสี่ซองนะคะก็ ยังหัวเข่ายังกรอบแกรบเหมือนเดิมนะแล้วก็ยังไม่ค่อยมี feedback อะไรที่ ดีขึ้นน่ะนะ นอกจากผิวใสแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่มันดีขึ้นนะแล้วปูเป้มาดูโฆษณาตัวหนึ่งในคอลลาเจนอ่ะมันขึ้นใน Facebook นะคะสำหรับคอลลาเจนตัวนั้นนั่นก็คือแทนแทน โมโมโกะนะคะ โมโมโกะคอลลาเจนนั่นเองค่ะไอตัวเนี้ยปูเป้จะบอกนะคะว่าเขามีสูตรอ่าเป็นปลาน้ำจืดนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของวิตามินซี ซิงค์ซึ่งเป็นแร่ธาตุสังกะสีนะคะอันนี้แล้วก็เป็นโคเอนไซม์ คิว สิบ นะคะ เอ่อทั้งหมดมี ห้าหมื่นหกร้อย มิลลิกรัมนะแต่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น แท้เลยนะคะแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะคะทานแล้วไม่อ้วนแล้วก็มันสามารถที่จะเอาไปใส่กับอาหารได้หลากหลายสำหรับปูเป้อะใช้ใส่ในกาแฟ เย็นตอนเช้านะปูเป้ติดกาแฟตอนเช้าปูเป้ก็เลยเอาไปใส่ในกาแฟ เห็นสรรพคุณเวอร์วังอลังการมีดารงดารา พรีเซนเตอร์นะ มา อวดอ้างสรรพคุณเยอะแยะเลยนะ ปูเป้ก็เลยลองสั่งมาทานดูในเว็บ Shopee นะคะ ได้สักเออประมาณ อาทิตย์กว่าค่ะเพื่อนๆนี่ปูเป้ทานจริง หน้าตามันอะมันจะใส่ซองมาในนี้นะ เพื่อนๆใครใครเทก็เทใครใครเก็บแบบนี้ก็เก็บนะปูเป้จะเอากระป๋องไปทำอย่างอื่นก็ขี้เกียจล้างนะคะเพราะว่าจะเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นอย่างเช่นเป็นกระป๋องใส่สตางค์นะปูเป้ขายพิซซ่านะเพื่อนๆถ้าเกิดใครอยากสั่งทานแวะเวียนมาทานได้นะคะถนนวัดศรีวารีน้อยนะสมุทรปราการนะคะนี่ปูเป้ทานวันละหนึ่งช้อนเท่านั้นนะเพื่อนๆนี่จะหมดแล้วนะ ก็ ผลตอบรับนะคะปูเป้จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะคะเพื่อนๆ เป้จะบอกว่าใครที่หวังเห็นผลเรื่องเล็บแข็งแรงสำหรับคนที่ไว้เล็บนะเพื่อความสวยงามนะคะปูเป้แนะนำมันทานแล้วอ่ะเล็บมันยาวขึ้นเล็บมันแข็งแรงขึ้นนะคะเพื่อนๆปูเป้ตัดเล็บบ่อยมากเลยอ่ะเพราะว่าเล็บมันยาวขึ้นนะคะ สำหรับใครที่อยากได้เรื่องเกี่ยวกับผมยาวผมมันยาวขึ้นด้วยนะเพื่อนแล้วก็สิ่งที่วิเศษวิโสมากสำหรับปูเป้ปูเป้อายุมากแล้วสี่สิบกว่าแล้วนะคะ เห็นหน้างี้ปูเป้สี่สิบกว่าแล้วนะ ปูเป้ทานคือมีหัวเข่าอะค่ะมันดังกรอบแกรบกรอบแกรบนะคะ สำหรับใครนะคะที่หัวเข่าเวลาลุกเดินหัวเข่ามันกรอบแกรบกรอบแกรบอะ ถ้าเกิดใครอายุมากก็จะรู้ว่ากรอบแกรบกรอบแกรบเป็นไงนะ ไอ้ก่อนทานคอลลาเจนที่ปูเป้ทานคอลลาเจนเอ่อที่ซื้อมาจากเซเว่นอะมันก็ยังไม่หายกรอบแกรบกรอบแกรบนะไอ้ทานตรงนี้ยังไม่ทานได้หมดกระป๋องเลยอะเออไอ้กรอบแกรบกรอบแกรบหายไปปวดเข่าหาย หายจริงๆไม่ได้โม้แล้วก็ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ ไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยไม่ได้ไม่ได้เปอร์เซ็นต์ไม่เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะแต่ก็อยากจะบอกให้เพื่อนๆทราบนะคะว่าเออเนี่ยมันดีจริงๆนะเพราะว่าปูเป้กินอยู่นะก็ใครที่สนใจก็คือซื้อให้พ่อแม่นะผู้เฒ่าผู้แก่ทานได้ปวดกระดูกกระเดี่ยวนะคะ แต่สำหรับใครที่หวังเกี่ยวกับผิวพรรณนะคะปูเป้ก็สังเกตว่าผิวมันอะจะ ลื่นๆลื่นๆใสๆนะแต่ก็ไม่ได้ขาวนะคะใครที่จะหวังทานคอลลาเจนแล้วหวังให้ผิวขาวอะไม่มีหรอกค่ะเพราะว่าคอลลาเจนไม่ได้ช่วยให้ผิวขาวนะไอ้ที่ใส่เข้ามาเนี่ยส่วนมากจะเป็นวิตามินซี ทานวิตามินซีผิวขาวค่ะผิวขาวใสนะแต่คอลลาเจนไม่ได้ช่วยให้ผิวขาวนะคะเพื่อนๆนะอันนี้ปูเป้ก็ เออแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือใครที่หวังเกี่ยวกับริ้วรอยนะคะ ริ้วรอยมันดู มันมันมันยังไม่เห็นผลน่ะเพราะว่าปูเป้ทานได้แค่ อาทิตย์กว่าเอง มันจะส่งผลทางด้านกระดูกมากกว่าผิวพรรณ จากจากข้างในอ้อและอีกอย่างหนึ่งก็คือกินแล้วหลับดีมากเลยนะเนี่ยโมโมโกะอะค่ะ หลับดีมากเลยนะไม่ได้แบบว่านอนแล้วแบบสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนอย่างเงี้ยคือคนที่แบบอายุเยอะอะเขาเรียกวัยทองก็จะรู้นะคะว่าเวลาที่นอนผิดเวลามาจะนอนไม่หลับเลยแล้วก็ถ้านอนแล้วไปตื่นกลางดึก พอทีเนี้ยหลับลำบากอีกกว่าจะข่มตาหลับบางทีก็ไม่หลับเลยตั้งแต่เช้ามันทรมานมากนะคะแต่ถ้าเนี่ยทานโมโมโกะอ่ะเออหลับยาวเลยนะเพื่อนๆก็เพื่อนๆก็ลองไปหาดูได้นะคะมันจะมีขายทาง Shopee Lazada นะอินเทอร์เน็ตหรือว่าทางเพจก็ได้นะไอตัวเนี้ยปูเป้เห็นอะเพราะว่ามาจากมดดำนะ ว่าก็เลยลองเอามา ซื้อมากินดูผลปรากฏก็โอเคเลย ให้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กันถ้าเต็มร้อยก็ให้แปดสิบคะแนนกันแล้วกันนะเพราะว่า เรื่องผิวพรรณนั้นน่ะก็ต้องรอพิสูจน์ต่อไปนะคะว่าริ้วรอยมันจะลดลงไหมนะคะ สำหรับคลิปนี้ปูเป้ก็ มีเท่านี้แล้วกันนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะสำหรับ คลิปของปูเป้ที่มีคนติดตามมากมายแล้วก็สอบถามเข้ามานะปูเป้ก็จะบอกว่าปูเป้ไม่ได้ขายพระเครื่องนะไม่ได้ขายวัตถุมงคลเพียงแต่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของปูเป้นั้นได้บูชาและก็ได้ทำได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้เอาไว้ครอบครองแล้วผลตอบรับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนี้จะเป็นอย่างไร เท่านั้นนะคะไม่มีวัตถุมงคลขายนะไม่ต้องถามหาซื้อวัตถุมงคลกับปูเป้นะคะปูเป้ไม่มีค่ะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ปูเป้ไปก่อนนะหวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย